अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ। อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ และวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วนะคะ เกี่ยวกับตัวขวัญเองนะคะ ซึ่งนะคะมันเป็นคำถามหลายๆ คนที่อยากจะถามแต่ไม่กล้าถามนะคะ และหลายๆ คนก็ถามเข้ามา มีแต่คำถามซ้ำๆเดิมๆนะคะ และขวัญก็จะมาบอกเกี่ยวกับตัวของขวัญในวันนี้นะคะ ว่าอายุเท่าไหร่นะคะบ้านอยู่ที่ไหนนะคะทำไมถึงได้มาอยู่ปากีสถานแล้วก็บลาบลานะคะ อีกหลายข้อเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะไปตอบคำถามให้นะคะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อากาศมันเย็นค่ะก็เลยไม่ใส่เสื้อมานะคะ โอเคค่ะ เรามาเข้าคำถามกันเลยดีกว่านะคะคำถามที่หลายคนอยากรู้แน่นอนนะคะ คือจริงๆแล้วขวัญก็เคยบอกนะคะ ในคลิปก่อนๆนู้นนะคะ นานมาแล้วนะคะ คือถ้า เพื่อนๆไม่ขี้เกียจย้อนกลับไปดูนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือขวัญจะมาบอกในคลิปวิดีโอนี้เลยแล้วกันเนาะคำถามแรกนะคะ นั่นก็คือนะคะ ขวัญอายุเท่าไหร่นะคะ คือนะคะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอายุ 31 จะเข้า 32 อีกไม่กี่เดือนนี้แล้วค่ะ คำถามที่2นะคะ ขวัญเป็นคนที่ไหนนะคะ หมายถึงว่าที่อยู่ที่ประเทศไทยเนาะ เป็นคนจังหวัดอะไรแล้วก็อยู่อำเภอไหนนะคะ ขวัญนะคะเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า เป็นคนอีสานแท้ๆเลยจ้า อยู่อำเภอเมืองนะคะ เป็นเด็กเมืองนะ <laughs> แล้วนะคะ ขวัญมาอยู่ปากีสถาน ได้ยังไงนะคะ แล้วอยู่ที่ปากีสถานเนี่ยทำงานอะไรนะคะ ขวัญนะคะมาอยู่ปากีสถานนะคะ เพราะว่านะคะขวัญแต่งงานกับคนปากีสถานนั่นเองนะคะ สามีของขวัญเป็นคนปากีสถานค่ะ ก็เลยได้มาอยู่ปากีสถานนะคะ แล้วอยู่ปากีสถานเนี่ยขวัญทำงานอะไรนะคะ คือขวัญไม่ได้ทำงานอะไรนะคะ อยู่ที่บ้านเป็นแม่บ้านเฉยๆนะคะ คือไม่ได้ทำงานประจำนะคะ คืออยู่ที่ปากีไม่ได้ทำนะคะ ก็คืองานของขวัญนะคะ ก็คือเป็นแม่บ้านนั่นเองนะคะ คือเอาจริงๆแล้วถ้าจะทำงานนอกบ้านก็ทำได้นะคะ แต่ว่าก็คืออยู่บ้านน่ะก็ดีที่สุดเนาะ เพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงเนาะ มีสามีแล้วอย่างเงี้ย ไปนอกบ้านก็ผู้ชายมันเยอะเนาะ คนส่วนมากที่ปากีสถานน่ะจะเป็นผู้ชายซะมากกว่านะที่ทำงานนอกบ้านเนาะ ก็เลยเราทำงานอยู่ที่บ้านจะดีที่สุดนะคะคำถามต่อไปนะคะ แล้วอยู่ปากีสถานอยู่เมืองอะไรนะคะ ขวัญอยู่นะคะ ราวันปินดี้นะคะ อยู่ที่ปุญจับนะคะ อยู่ติดกันกับเมืองหลวงนะคะ ก็คืออิสลามาบัดนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยู่ราวันปินดี้เหมือนกันนะคะ หรือว่าอยู่แถวอิสลามาบัดนะคะ ก็ <laughs> ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ขวัญก็อยากจะมีเพื่อนเยอะๆเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ปากีสถานนะคะ คือขวัญก็ยังไม่รู้จักใครเยอะนะคะ เพิ่งจะได้รู้จักแม่คนไทยนะคะ ที่อยู่ อะไรนะขวัญจำไม่ได้แล้วอะที่ไปหาแม่วันนั้นนะ ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอได้นะที่ขวัญไปหาแกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะคำถามต่อไปนะคะ แล้วมาอยู่ปากีสถานนานหรือยังนะคะ ขวัญนะคะเพิ่งนะคะย้ายมาจากมาเลเซียนะคะมาอยู่ปากีสถานได้ประมาณ ปีกว่าๆนะคะปีประมาณปี2 เดือนประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่าปีที่แล้วที่ขวัญย้ายมาก็ประมาณช่วงธันวาเนาะ แล้วก็ช่วงตอนนี้ก็ประมาณตอนนี้ก็กุมภาเนาะประมาณปีกับอีกเดือนกว่าๆประมาณนี้แหละนะคะ คำถามต่อมานะคะแล้วอยู่ปากีสถานเนี่ยเรื่องอาหารการกินเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตัวขวัญเองนะคะเรื่องอาหารการกินนะคะขวัญบอกตรงๆเลยค่ะว่าเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะคะอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้กินอะไรก็กินได้นะคะแต่ว่าก็นะคะถ้ามีอาหารที่เราชอบมันก็จะดีมากๆนะคะเอาจริงๆแล้วมันก็ แต่ว่าหายากไหมมันก็ไม่เชิงนะคะคือขวัญก็มีคนรู้จักมีแม่คนไทยนี่แหละวันนั้นแกก็เอาให้นะคะคือไปหาแกก็ตำส้มตำให้กินอย่างนี้นะคะคือเป็นในรอบหลายเป็นปีเลยแหละในรอบหลายเดือนมากนะคะเกือบปีนะคะที่ไม่ได้กินส้มตำนะคะตั้งแต่ย้ายมานะคะขวัญก็เพิ่งจะได้กินเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะนั่นแหละก็เรื่องอาหารการกินมันก็ ไม่เป็นปัญหานะคะสำหรับขวัญเรื่องที่อยู่อาศัยก็ไม่เป็นปัญหานะคะคือสบายง่ายๆนะคะก็อย่างว่าแหละครับที่อยู่ได้เนาะขับใจอยู่ยากนะคะคำถามต่อมานะคะแล้ว พูดภาษาอะไรนะคะกับครอบครัวของสามีนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ขวัญอยู่กับสามีเนาะแต่ก่อนก็อยู่มาเลนะคะก็พูดภาษาอังกฤษพูดภาษามาเลนะคะคือมาลายูนั่นแหละค่ะ ก็พูดแบบก็สลับกันไปสลับกันมานะคะบางคำนึกไม่ออกก็มาเลบางทีก็ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแล้วก็พอมาอยู่ที่นี่นะคะขวัญก็พยายามเรียนนะคะก็พูดได้นิดนึงนะ <laughs> ก็คุยกับแม่พอรู้เรื่องนะคะเพราะว่าครอบครัวแกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนอกยกเว้นหลานๆนะคะหลานๆเนี่ยก็คือพูดภาษาอังกฤษได้นะคะแต่ว่าแม่แกนะคะ พี่สาวน้องสาวนะคะเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเนาะเขาก็จะพยายามพูดภาษาอุรดูกับขวัญนะขวัญก็แบบ คือแบบมีความพยายามมากนะคะขวัญก็เรียนทุกวันนะคะคือแบบคำไหนไม่เข้าใจก็ถามอย่างเงี้ยนะคะก็เรื่องภาษาก็ไม่เป็นปัญหาเนาะขวัญก็ พยายามนะฝึกตัวเองนะให้ได้เป็นคำๆไปก็ยังดีกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะตอนนี้ก็แต่ว่าเข้าใจ 30% หรือว่า 50% แล้วก็ว่าได้นะเพราะว่ามาอยู่กับปีแล้วเนาะขวัญก็เรียนทุกวันเนาะก็คือเรียนเองศึกษาเองนะคะเข้าใจเองพยายามคลุกคลีอยู่กับคนที่เขาพูดอุรดูนะมันก็เลยทำให้แบบเข้าใจง่ายขึ้นคือจำนะคะ <laughs> เป็นคนที่แบบว่าถ้าจำอะไรไม่ได้นู่นเนี่ยจะแบบพยายามดันตัวเองให้แบบต้องจำต้องจำต้องจำอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบนะมันก็คงอีกไม่นานเราก็คงจะพูดได้เนาะเพราะว่าขวัญบางทีบางคำขวัญก็พูดไม่ได้นะแต่ว่าแบบฟังเขาพูดน่ะคือรู้เรื่องนะรู้เรื่องแล้วก็ พยายามจะแบบแต่บางครั้งมันก็นึกจะเพราะว่าผู้หญิงเขาก็ใช้แบบอีกแบบนึงผู้ชายก็ใช้ไปอีกแบบนึงคล้ายๆกับภาษาอังกฤษเลยหน้าไปหลังหลังไปหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะประมาณนั้นนะ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาขวัญก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดเนาะน้องไมโลมาหา นี่นี่นี่ดูกล้องดูกล้องดูกล้องสิเฮ้ยนางรองนะคะ ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วนะคะ จากตัวเล็กนิดเดียว เอานี่นอกเรื่องนะเนี่ย ไปได้แล้วอ่ะไปคำถามต่อมานะคะ เกี่ยวกับคุณสามีบ้างนะคะคุณสามีเนี่ย อายุเหรอคะ อายุก็ประมาณ37นะคะ อายุ37 ขวบ <laughs> คุณสามี37 ปีนะคะ แล้วนะคะ แล้วสามีเป็นคนที่ไหนนะคะสามีก็เป็นคนปากีนี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นคนปัญจาบีนะคะ อยู่ที่ปุญจับนะคะ ที่ปากีสถานเนี่ยจะมีประธานนะคะปัญจาบี แล้วก็ซินดีโบโรจีนะคะแถวซินดีโบโรจีเนี่ยก็จะประมาณเหมือนแถวแถวภาคใต้นะคะของบ้านเราเนาะถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราแล้วก็ปุญจับเนี่ยจะเป็นแถวแถวภาคกลางเนาะแล้วก็ประธานเนี่ยจะอยู่แบบแถวแถวภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกกิลกิตพวกคาชมีร์อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าแถวปุญจับก็จะเป็นอิสลามาบัดลาโฮอะไรอย่างงี้เนาะลงไปทางโบโรจีซินดี้ก็จะเป็นการาจีอะไรประมาณนั้นนะเนาะคือมีพี่คนนึงนะ <laughs> แกก็มาคอมเมนต์ถามว่าสามีเป็นประธานหรือเป็นปัญจาบีขวัญก็แบบยังงงอยู่เพราะว่าขวัญก็ยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะขวัญก็ไม่ได้ถามสามีเนาะแล้วพอขวัญอ่านคอมเมนต์เสร็จปุ๊บขวัญก็หันไปถามแกก็บอกอ๋อแกก็บอกว่าแกน่ะเป็นปัญจาบีอะไรเงี้ยไม่ใช่ประธานเพราะว่าแกเป็นแขกขาวใช่ไหมหลายคนก็สงสัยนะเนาะแต่ก็ไม่รู้นะว่าญาติโกโหติกาแกต้นตระกูลแกจะมาจากไหนขวัญก็ไม่ได้ถามไปถึงตรงนู้นเนาะเพราะว่าแกก็เป็นแขกขาวเนาะคือสองคนนึงจะเป็นแขกแบบธรรมดาเนาะแล้วก็แกกับพี่สาวอีกคนนึงอ่ะจะขาวนะคะ ผิวนี่จะขาวเลยนะคะ คือแบบเราอย่างเราเนี่ยอย่างขวัญนี่ยังแบบเรามาเปลี่ยนสีผิวกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยและนะคะคำถามสุดท้ายนะคะ มาอยู่ปากีสถานเนี่ยลำบากไหมนะคะขวัญจะตอบไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ลำบากหรอกค่ะ มันอยู่ที่เรานะคะ ปรับตัวเองนะคะ คือตอนแรกๆที่ขวัญมาน่ะบอกตรงๆเลยนะคะว่า 3-4 เดือนแรกอะคือแบบทุกอย่างมันรุมเร้ามาก เอาง่ายๆว่าตั้งแต่เป็นหวัดเป็นไข้ไม่สบาย คือทุกอย่างนะคะ ปวดหัว มีประจำเดือนคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือแบบอะไรนิดหน่อยก็แบบเอาละไม่สบายแล้ว คือ4 เดือนอะกินอะไรก็ไม่ได้คือแบบกินก็อ้วกกินก็ท้องเสียอะไรอย่างเงี้ย คือแบบกว่าจะปรับตัวได้ก็โอ้โห 6-7 เดือนเลยนะคะ แต่ว่าพอมันผ่านมาได้อะก็คือสบายมากเพื่อนๆ คือหน้าหนาวปีนี้นะขวัญไม่เป็นอะไรเลย แม้กระทั่งเป็นไข้แม้กระทั่งเป็นหวัด จนรู้สึกว่าอุ้ยคงจะแบบทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อยากรู้สึกว่าแบบไม่สบายบ้างอะไรเงี้ยมันจะได้มีภูมิต้านทานโรคใช่ไหมอันนี้คือแบบไม่เป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยคือทุกคนนี่คือไม่สบายเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอกันต้องไปหาหมอกินยานะแต่คนที่ไม่เป็นอะไรเนี่ยต้องได้ดูแลคนอื่นนะคือแบบคือหน้าหนาวปีนี้นะขวัญไม่เป็นอะไรเลยอะคือแบบตกมาปีนี้ก็คือแบบดีใจมากนะที่ตัวเองไม่เป็นอะไรเลยนะคะนั่นแหละค่ะก็คือ ปรับตัวยากไหมมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะถ้าก็ฝากนะคะฝากไปถึงเพื่อนๆนะคะที่อยากจะย้ายมาอยู่ปากีสถานแต่งงานกับผู้ชายปากีสถานนะคะก็ไม่ต้องคิดเยอะแล้วค่ะเพราะว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราถ้าเราอยู่ได้มันก็อยู่ได้นะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าประเทศโน้นจะเป็นอย่างนี้ประเทศนี้จะเป็นอย่างนั้นจะมีแสงสีเสียงจะมีอะไรให้เราดูไหมแต่มันขึ้นอยู่กับความคิดของเรานะคะมันขึ้นอยู่กับจิตใต้สำนึกของเราทั้งนั้นนะคะคืออยู่ที่ไหนมันก็สบายใจนะคะถ้าที่ที่นั่นน่ะที่ที่เราอยู่น่ะมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนหรือไม่มีใครมาทำให้เราเดือดร้อนอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นะคะ อ๋อลืมบอกไปนะคะเพื่อนๆน่ะต้องสงสัยแน่เลยแล้วก็อยากจะถามแน่เลยว่า คุณสามีขวัญเนี่ยแกทำงานอะไรนะคะแล้วเลี้ยงดูขวัญดีไหมนะคะบอกไว้เลยว่าสามีเลี้ยงดูดีมาก <laughs> เลี้ยงดูดีมากนะคะก็คือถึงแกจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่แกเลี้ยงดูเราดีมากนะคะแล้วสามีเนี่ยทำงานนะคะเกี่ยวกับหนังสือนะคะออกแบบหนังสือนะคะ เป็นนะคะออกแบบหนังสือเกี่ยวกับศาสนานะคะเพราะว่านะคะตอนสมัยที่อยู่มาเลนะคะ แกทำงานนะคะออกแบบหนังสือให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะแล้วก็เป็น แต่ก็ไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะคะเป็นฟรีแลนซ์เนาะแล้วก็รับงานนะคะใครจ้างก็ทำแต่ว่าก็คือบริษัทที่ทำประจำเนี่ยก็คือจะได้งานจากบริษัทนี้ตลอดนะคะเป็น ก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะที่มาเลเซียนะคะก็คือทำงานออกแบบให้เขาเรื่อยๆนะคะก็จะมีหนังสืออัลกุรอานหนังสือเกี่ยวกับศาสนานะคะว่าศาสนาสอนอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เราก็ไปออกแบบไปออก layout ให้เขาเขาก็จะมีแบบประมาณว่าแบบมีตัวหนังสือคือเรียบเรียงมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เราแค่มาออกแบบโครงงานให้เขานะคะ แล้วก็ออกแบบหน้าปกอะไรอย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะก็คือ งานดีไซน์นะคะเป็นงานออกแบบของสามีนะคะที่สามีทำงานอยู่นะคะและนะคะงานนี้นะคะไม่ได้ไปทำที่ไหนนะคะก็คืออยู่ที่บ้านตลอด24ชั่วโมงขอให้มีอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะคะ <laughs> ก็คือทำได้เลยนะคะไม่ต้องแบบไปตื่นเช้าไปคือไปแข่งกับคนอื่นนะคะแต่ว่ามันก็มีเวลาเป็นของตัวเองเหนื่อยก็พักนะคะอยากทำก็ทำอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ว่าแต่งานก็ต้องเสร็จเหมือนกันนะคะก็คือแกจะมีเวลาของแกเนาะแต่ก็ไม่ได้แบบเครียดจนแบบต้องไปแบบตามคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วงานนี้มันก็ถ้าใคร ไม่รักจริงๆก็ทำไม่ได้นะคะมันต้องรักในงานนี้จริงๆถึงจะทำได้นะคะมันต้องใช้สมองเยอะนะคะในการออกแบบเนาะขวัญก็ช่วยแกนิดๆหน่อยๆนะคะตามที่ขวัญช่วยได้ก็ช่วยพิมพ์มั่งช่วยแบบแก้ตัวหนังสือบ้างอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าก็พอรู้ภาษามาเลอยู่นิดนึง <laughs> นะคะแต่สามีนี่คือแกทำงานมาเป็น10ปีแล้วเนาะแกก็แบบปลอเลยนะคะภาษามาเลนะ ก็ง่ายนะคะนั่นแหละค่ะก็คือคำถามนะคะที่เพื่อนๆหลายคนต้องอยากรู้แน่นอนนะคะแต่นะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้นะคะอะไรนะคะเกี่ยวกับตัวคนนี้ก็
และนั่นแหละค่ะ
คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ขวัญก็ถ้าอันไหนที่ขวัญตอบได้ขวัญก็จะตอบนะ แต่ถ้าอันไหนที่ตอบไม่ได้ก็จะบอกว่าตอบไม่ได้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากให้ขวัญทำคลิปวิดีโอแบบไหนนะคะ เกี่ยวกับปากีสถานนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะเห็นอะไรอยากให้ขวัญไปที่ไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ขวัญก็จะพาไปดูพาไปทำอะไรประมาณนี้นะคะ คือขวัญก็บางทีก็คิดไอเดียไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าจะไปทำอะไรนะคะ ให้เพื่อนๆแบบชอบวิดีโอ ให้คลิปวิดีโอเราเนี่ยมีคนเข้ามาดูนะคะ มีเพื่อนๆนะคะ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดติดตามนะคะ ค่ะก็หวังว่านะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะรู้เกี่ยวกับตัวของขวัญเองนะคะ และนะคะ ถ้าเพื่อนๆฟังคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขวัญก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ